สวัสดีครับผมณัฐพงศ์เกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในเรามาพบกับเจ้าของสวนนะครับมีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree ของเรานะครับ ในส่วนของสวนมะลินะครับเรามาพบกับเจ้าของสวนเลยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับทั้งพี่ผู้หญิงและพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายก่อน
อภิศักดิ์คงศาสตร์ครับ
อภิศักดิ์พงศาสตร์พี่ผู้หญิงครับ
นางอรัญพงศาสตร์ค่ะ
อ๋อพี่อารันพงศาสตร์ได้ทราบข่าวว่าเป็นข้าราชการด้วย
มาเป็นอบตค่ะ
อ๋อเป็นอบตนะ โอเคมีประสบการณ์การใช้ 4Tree ของเราฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีด2 ครั้งครับ
ฉีด2 ครั้งนะฉีดไป2 ครั้ง ทราบข่าวว่าผลลัพธ์ที่ได้สุดยอดมากๆเป็นอย่างไรบ้างเห็นบอกว่าเก็บวันละกิโลนะ
ก็ได้5-6 โลครับแต่ต่อวัน
5-6 กิโลต่อวันเก็บต่อเนื่องมากี่วันครับประมาณ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์วันละเท่าไหร่เราคิดเป็นเงินแล้วที่เราได้ตังค์
เรื่องกิโลมันก็ไม่แน่นอนครับ250บ้าง200 บ้าง
1,000 บาทถึงไหมต่อวัน
ก็ได้ครับก็ได้
อ๋อประมาณ 1,000 กว่าบาทต่อวัน
ครับ ครับ
โอ้2 อาทิตย์นี้ก็ได้เงินร่วมๆ 30,000 เลยนะครับถ้าเอามารวมกันนะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆพื้นที่ครับท่านผู้ชมพื้นที่แค่
งานค่ะ
1 งานเองพื้นที่เล็กมากครับท่านผู้ชมครับดูกล้องฮะมีแค่นี้นะครับไม่ได้มีเยอะเลยนะครับแต่เก็บวันละ 5-6 กิโลได้เงินวันละ1,000 กว่าบาท ทราบข่าวว่าได้เงินก้อนนั้นส่งลูกเรียนจนจบเลย
ค่ะ ปริญญาคนหนึ่งค่ะ
จบปริญญาแล้วคนหนึ่งตบมือให้เลยครับโหสุดยอดมากๆประหยัดไหมครับ
ประหยัดค่ะ
มีอะไรอยากจะแชร์ให้ฟังหน่อยว่าผลจากการใช้เป็นอย่างไร สักนิดหนึ่งนะครับเราประทับใจอะไรบ้าง ในเล็กๆเนี่ย
หนึ่งมันเป็นชีวภาพนะครับมันไม่มีพิษมีภัยต่อเรา
ครับ
นี่นะ
มันไม่มีพิษมีภัยต่อเรา
ครับที่ผมชอบตรงนี้
อ๋อปลอด
เป็นชีวภาพแต่ว่ามันปลอดสารอะไรสารพิษมันไม่มีมันดีกินไปนานได้ไม่ต้องป้องกันตัวแล้วไม่ต้องป้องกัน
ครับ
สบาย
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับปลอดภัย
พี่จะพาผมติดอ่างไปด้วยคือปลอดภัย
ครับปลอดภัยฉีดครับปลอดภัย
ค่ะปลอดภัยค่ะ
แล้วพี่ผู้หญิงครับประทับใจอะไรบ้าง
ไม่ ไม่ได้เปลืองปุ๋ยเคมี
นอกจากปลอดภัยแล้วก็ไม่เปลืองปุ๋ยด้วย
ครับ
ค่ะ
โอเค แล้วมีอะไรอีกว่ามา
ก็เก็บต่อเนื่องได้เยอะค่ะ
ยังเก็บต่อเนื่องได้เรื่อยๆด้วย
ครับ ครับ
จากการฉีดพ่น
ไม่เหมือนแต่ก่อนมันจะขาดช่วง
อ๋อเราใช้ปุ๋ยทั่วไปแล้วมันขาดช่วงแต่พอใช้ของเราเนี่ยมันสามารถเก็บได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะเก็บต่อ
อันนี้มันออกดอกมาเรื่อยๆครับ ออกมาเรื่อย
เราฉีดไปมันก็ออกมาเรื่อยๆ
ครับจะเก็บก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างมันก็ออกมาแค่นี้
แล้วจะฉีดต่อไหมเนี่ย
ครับจะเก็บครับจะใช้ไปเรื่อยครับ
โอเค
ครับ
นะคุยกันสนุกสนานครับกับเจ้าของสวนมะลิที่แน่ได้ผลลัพธ์สุดยอดปลอดภัยประหยัดเนาะเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่อง
ครับ
และที่สำคัญได้เงินก้อนส่งลูกเรียนด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เราประทับใจ เราจะมาติดตามสวนมะลินะครับในครั้งต่อไปดูนะครับว่าคุณพี่ทั้งสองคนเนี่ยนะครับจากการใช้ 4Tree ของเราเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ